อ่าส่งให้เพื่อนนะครับ นะ มาเน้นย้ำนะครับ พยายามใช้ที่ดักปลอกกระสุนให้เกิดประโยชน์นะครับจะถือไว้ให้เมื่อยแขนนะครับอย่างนั้นเราจะไม่ต้องเก็บปลอกนะครับ สำหรับเป้านะครับใช้เป้าเดิมนะครับเป้าล่างซ้ายเหมือนเดิมนะครับเป้าล่างซ้ายนะครับ
ลองทำการเล็งดูอย่าเพิ่งเปิดห้างไกลอย่าเพิ่งเปิดห้างไกล
ซ้ายพร้อม ขวาพร้อม เนยิงระวัง เน้นย้ำนะครับเป้าล่างซ้ายนะครับเป้าล่างซ้ายเริ่มยิงดูดีก่อนนะครับก่อนลั่นไกมันใช่เป้าของเราหรือเปล่า
ช้าไม่ต้องรีบ เปิดห้างไกล กด ห้างไกลกดจอง วางปืนยืน